ยางที่เปิดกลีบแล้วเป็นโรคใบร่วงหมด เราจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนดีครับคุณพี่ศรีสุดาลดเจริญถามเข้ามานะครับยางที่เปิดกลีบแล้วนะครับอาจจะ โดนน้ำหมอกหรือว่าโดนน้ำฝนปลายๆนะครับได้รับเชื้อราออยเดียมนะครับจึงทำให้เป็นโรคราแป้งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเชื้อราคอเลตเทอร์ติกัมนะครับทำให้เป็นใบร่วงนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนดีนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับคือเราจะต้องใส่ปุ๋ยที่มันมีธาตุอาหารครบนะครับมันจะดีกว่าเราใส่เฉพาะธาตุหลักอย่างเดียวนะครับคือในปุ๋ยเคมีทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยนะครับมันจะเป็นมันจะมีเฉพาะธาตุหลักอย่างเดียวนะครับหรือที่เรียกว่า เอ็น พี เค นะครับ N คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับอันนี้คือธาตุอาหารหลักอย่างเดียวครับ แต่ว่ายางพารานะครับเขาต้องการธาตุอาหารมากกว่านั้นนะครับต้องการธาตุรองธาตุเสริมนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับพวกนั้นนะครับเขาจะสร้างภูมิต้านทานนะครับถ้าเราให้ปุ๋ยนะครับใส่พร้อมกับธาตุรองธาตุเสริมนะครับต้นยางของเราจะภูมิต้านทานดีนะครับไม่ค่อยเป็นโรคนะครับอย่างเช่นนะครับถ้ามี สังกะสีอย่างเงี้ยนะครับเขาจะช่วย สร้างภูมิต้านทานนะครับหรือว่าในธาตุรองนะครับตัวที่ชื่อแมกนีเซียมนะครับตัวนี้จะทำให้เป็นใบเขียวนะครับสร้างเสริมเปลือกเสริมเนื้อเยื่อนะครับทำให้ใบของยางพาราเป็นสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็เขียวทนเขียวนานเขียวต้านทานโรคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ยที่จะใส่นะครับที่เหมาะที่สุดเลยนะครับคือปุ๋ยทะเบียนครับ อ่าอันนี้นะครับผมขอแนะนำเป็นทะเบียนปุ๋ยนะครับให้เราดูทะเบียนนะครับเวลาเราจะใส่นะครับ อ่าอันนี้สำคัญเลยนะครับปุ๋ยเนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่าในเนื้อปุ๋ยเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอะไรนะครับให้เราดูทะเบียนนะครับทะเบียนอินทรีย์เคมีครับ ปุ๋ยทะเบียนอินทรีย์เคมีครับปุ๋ยตัวนี้นะครับจะมีธาตุอาหารครบหลักรองเสริมเลยนะครับสูตรอะไรก็ได้ครับหก สาม สาม สี่ สี่ สี่หรือสิบสอง สาม ห้าอะไรก็ได้ครับขอขอให้มีสามธาตุนะครับแล้วก็มีธาตุรองธาตุเสริมด้วยนะครับ แล้วบางบริษัทนะครับบางยี่ห้อนะครับเขาอาจจะใส่ตัวปรับสภาพดินเข้ามาด้วยนะครับอาจจะใส่ซิลิก้าซิลิคอนเข้ามานะครับหรือว่าบางบริษัทนะครับอาจจะใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ไล่กินเชื้อโรคทางดินได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับยิ่งเป็นยิ่งจะดีเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ยที่จะใส่นะครับคือปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ จะได้ประโยชน์มากที่สุดในบรรดาใส่ปุ๋ยครับ